ครัวไทยในฝรั่งเศสสวัสดีค่ะ คลิปนี้หวานจะพาไปเอาผักที่สวนผักคนลาวนะคะแกปลูกอยู่แถวบ้านหวานเองค่ะ วันนี้เป็นวันหยุดไม่ได้ทำงานก็เลยมีเวลาไปเอาผักนะคะ ถ้าช่วงหน้าร้อนหวานก็จะมีได้ผักถูกๆมาทำอาหารที่ร้านอย่างนี้แหละค่ะ เดี๋ยวจะพาไปดูวัฒนธรรมการกินของคนฝรั่งเศสด้วยนะคะ พอดีวันนี้มีร้านอาหารเปิดใหม่แถวบ้านเราประมาณสามเดือนแล้วล่ะค่ะ เพื่อนชวนไปกินก็เลยนัดเจอกันที่นั่นแต่หวานมาแวะเอาผักก่อนค่ะ พอดีมาเห็นดอกผักชีก็หยุดไม่ได้เลยค่ะ ที่จะต้องเก็บนะคะ ดอกผักชีนี้เราใช้ไปแต่งจานนะคะ หอมมากเลยค่ะ นี่ก็เลยขอเขาเก็บค่ะ วันนี้ฝนตกค่ะ นี่เขาจะคุมถุงยางไว้อย่างนี้เขาจะคุมเป็นโรงเรือนไว้นะคะ ที่เขาปลูกผักที่นี่ ฝนตกเราก็เลยไม่ได้ไปเก็บผักกับเขาค่ะ เรามาแวะข้างทางซื้อส้มด้วยนะคะ หวานจะโทรสั่งให้เขาเก็บไว้ให้อยู่แล้วค่ะ ก็แค่มาแวะเอาเฉยๆ พอดีนัดเจอกับเพื่อนที่ร้านอาหารนะคะ ก็เลยต้องรีบไปค่ะ เดี๋ยวเมื่อเดี๋ยวเร็วๆนี้จะมีพริกมีมะเขือออกนะคะ เดี๋ยวหวานถึงจะไปถ่ายมาให้ดูกันนะคะ ได้ผักครบแล้วก็เอาขึ้นรถค่ะ แถวนี้มีแต่สวนผักสวนผลไม้นะคะ ที่เขาทำกันดูถนนหนทางค่ะ ก็จะมีสวนองุ่นด้วยนะคะ มีไร่องุ่นด้วยค่ะ ก็ได้ชมวิวทิวทัศน์ข้างทาง ระหว่างทางที่จะไปร้านอาหารนะคะ เดี๋ยวหวานจะพาไปดูอาหารหน้าตาสวยงามอีกแล้วค่ะ เป็นร้านที่เขาจะมาเปิดเพื่อที่อยากจะได้ดาวมิชลินนะคะ แต่เขาเพิ่งมาเปิดได้สามเดือน เขาก็เลยยังไม่ได้ดาวนะคะ แต่เขาจะทำแต่ร้านนี้ทำขึ้นมาเพื่อจะขอดาวมิชลินค่ะ เราก็อยากจะไปชิมอาหารของเขาแล้วเดี๋ยวถ้าเขาได้ดาวแล้ว ราคาอาหารของเขาก็จะเพิ่มขึ้นนะคะ วันนี้เราสั่งไว้ที่เป็นเมนูเป็นเซตละแปดสิบห้ายูโรเป็นเมนูเซอร์ไพรส์นะคะ เราจะไม่รู้เลยว่าเราจะได้ทานอะไรบ้างค่ะ เขาจะถามเราแค่ว่าเราเราแพ้อะไรไหม แล้วเขาก็จะให้เราเลือกสีไวน์ค่ะ ที่นี่อาหารแต่ละจานที่ออกมาก็จะเข้ากับสีไวน์นั้นๆนะคะ อย่างปลาก็จะเข้ากับสีขาวเนื้อก็จะเข้ากับสีแดงค่ะ เมื่อกี้นี่เป็นของทานเล่นนะคะ นี่ค่ะหวานจะให้ดูคนทำงานของเขาในครัวที่เปิดนะคะ ขนาดร้านนี้ทำขึ้นเพื่อที่จะขอดาวมิชลินนะคะ เขาก็ไม่ได้ใส่หมวกใส่ถุงมือนะคะ เพราะว่าที่นี่เขาไม่ได้เข้มงวดเรื่องนี้ค่ะ แต่ทุกคนจะดูสะอาดสะอ้านในครัวก็สะอาดสะอ้านค่ะ จานแรกของเรามาเสิร์ฟแล้วค่ะ เป็นปลาซาดินดองนะคะ เสิร์ฟมาพร้อมกับสลัดแอปเปิลเพื่อแก้เลี่ยนค่ะ จานที่สองก็ยังเป็นปลานะคะ เป็นปลาลอตอบค่ะ ราดซอสมานะคะ แล้วก็จะมีผักชีลาวโรยหน้ามาด้วยค่ะ ผักชีลาวที่นี่จะเข้ากันดีมากเลยนะคะ กับปลาค่ะ เขาทานอาหารที่นี่นะคะ ถ้าร้านใหญ่ๆนะคะ ที่โต๊ะจะไม่มีเกลือไม่มีพริกไทยให้ปรุงนะคะ เขาจะกินรสชาติที่เชฟปรุงมาให้แล้วก็คือเราจะเคารพรสชาติของเขาค่ะ เขาปรุงมายังไงเราก็จะกินอย่างนั้น แต่หวานมีแอบเอาพริกเม็ดนะคะ มากัดแก้เลี่ยนด้วยค่ะ เพราะว่าถ้ากินไปหลายๆจานมันจะเลี่ยนค่ะ เราไม่ชินกับอาหารฝรั่งค่ะ ขนาดอยู่ฝรั่งมาเป็นยี่สิบปีนะคะ จานที่สามเป็นตับปลาทอดราดซอสค่ะ เชฟจะมาเสิร์ฟเองเลยนะคะ แล้วเขาก็จะอธิบายอาหารของเขาทุกอย่างที่ใส่ลงไปแทบว่าจะอธิบายอย่างละเอียดเลยค่ะ แล้วเขาก็จะมาราดซอสให้เราต่อหน้าเลยค่ะ ซอสเขียวๆนี่ก็จะเป็นซอสที่ทำจากกระเทียมป่านะคะ ช่วงนี้เห็นพี่ๆแถวยุโรปไปเก็บกันเต็มเลยค่ะ กระเทียมป่ามาทำกับข้าวอร่อยค่ะ แต่กลิ่นเขาก็จะน้อยกว่ากระเทียมจริงนะคะ อย่างที่บอกว่าอาหารแต่ละจานนะคะ จะเข้ากับไวน์ของแต่ละสีแล้วก็แต่ละยี่ห้อด้วยนะคะ ก็จะมี sommelier หรือว่าผู้เชี่ยวชาญด้านไวน์นะคะ เขาจะเรียนจบด้านนี้มาโดยตรงมาช่วยเราเลือกไวน์ด้วยค่ะ ที่นี่เขาเรียกว่า sommelier นะคะ ต่อมามาดูจานที่สี่กันค่ะ จานที่สี่ก็จะเป็นหมูสไลด์นะคะ หมูอบแล้วเขาก็จะสไลด์บางๆมาราดซอสเหมือนเดิมค่ะ ก็จะมีผักแก้มมาด้วยจานนี้ก็จะเข้ากับไวน์แดงนะคะ ที่เห็นกินกินนี่ก็เริ่มจะเอียนแล้วนะคะ เริ่มเอาแอบเอาพริกออกมากัดแล้วค่ะ แก้แก้เอียนค่ะ แต่เราไม่ให้เชฟเห็นนะคะ เดี๋ยวเขาจะเสียใจว่าเราไปปรุงแต่งอาหารของเขาค่ะ จานต่อมาก็จะมาเป็นชีสนะคะ ที่นี่เขาจะทานชีสหลังอาหารค่ะ ก่อนขนมหวานค่ะ นี่ค่ะหน้าตาชีสของเขาขูดมาฝอยๆนะคะ นี่หวานจะให้ดูเชฟมาปรุงแต่งขนมหวานหน้าเราเลยค่ะ ต่อหน้าเราเลย แล้วเขาก็ไม่ใส่หมวก แล้วก็ไม่ได้ใส่ถุงมือ แต่ก็ไม่ได้ดูสกปรกนะคะ นี่ค่ะที่นี่เขาไม่ได้เข้มงวดค่ะ อยากจะบอกคือบางทีมีคอมเมนต์เข้ามาหาหวานว่าทำไมไม่ใส่หมวก ทำไมไม่ใส่ถุงมือคะ เขาไม่ได้เข้มงวดเรื่องนี้ แต่เขาจะเข้มงวดเรื่องที่มาของวัตถุดิบมากกว่าค่ะ ว่าเราไปซื้อมาจากไหน แล้วก็ระหว่างทางที่เขาเอามาส่งเนี่ย เขามีรถตู้เย็นมาส่งไหม หรือว่าถ้าอย่างเมืองไทยเห็นไหมคะ บางทีจะมีเขียงหมูเขียงเนื้อที่เขาขายเนื้อขายปลา แล้วเขาวางไว้อย่างนั้นสดๆ แต่ที่นี่ไม่มีนะคะ ถ้าเขาขายเนื้อตามตลาดก็คือจะเนื้ออยู่ในตู้เย็นค่ะที่ร้านหวานก็เลยมีรถสองคันนะคะ รถคันหนึ่งเป็นรถตู้เย็นเวลาเราไปซื้อเนื้อซื้อปลา แต่หวานไม่ได้ไปซื้อเองหรอกค่ะ เนื้อกับปลาส่วนมากหวานจะโทรสั่งให้เขาเอามาส่งค่ะ ก็จะมีรถตู้เย็นมาส่งเหมือนกันค่ะ แล้วรถอีกคันหนึ่งก็จะเป็นรถบรรทุกธรรมดานะคะ เราก็จะเอาไว้เวลาเราไปซื้อผักแล้วก็ของแห้งค่ะ กลับมาบ้านก็มาทำก๋วยเตี๋ยวหมูแดงนะคะ พอดีว่าเพื่อนเขาไม่ค่อยสบายเขากินได้แต่ซุป หวานก็เลยทำให้เขาไปสี่กล่องค่ะ วันนี้ก็เลยต้องมาจัดการกับผักที่ไปได้มานะคะ หน้าร้อนเราจะสนุกกับการทำอาหารมากเลยค่ะ เพราะว่าพืชผักสวนครัวต่างๆ ก็จะราคาถูกนะคะ ยิ่งเป็นผักไทยอาหารไทยนี่หวานยิ่งสนุกค่ะ เพราะว่าจะมีสวนผักคนลาวนะคะ ที่เขาปลูกไม่ไกลจากบ้านเรา วันหยุดหวานก็จะไปเอามา เดี๋ยวอีกหน่อยก็จะมีพริกกับมีมะเขือนะคะ ที่มันออกก็จะเอามาแกงเขียวหวานมาผัดเผ็ด อุ้ยสารพัด ยิ่งพริกสดๆนี่หวานก็จะเอามาบดทำน้ำจิ้ม มี ลูกค้าที่เข้ามาบ่อยๆนะคะ ที่เขากินพริกได้เขาก็จะถามหาน้ำจิ้มค่ะ ยิ่งถ้ามีคนไทยมาทำบุฟเฟ่ทุกวันอาทิตย์นะคะ หวานก็จะบดทำให้ใหม่ๆเลยค่ะ เอาไว้กินกับบุฟเฟ่อาหารทะเล ผักที่ได้มาวันนี้นะคะ กะเพราหวานก็จะเอามาเด็ดเอามาทำซอสกะเพราไว้เลยค่ะ แล้วก็โหระพานะคะ หวานก็จะเอามาทำซอสพริกเผาโหระพาไว้นะคะ อันนี้เป็นรูปเก่ากฐินในสวนหลังบ้านของเราเองค่ะ เดี๋ยวก็จะออกแล้ว แล้วก็พริกสดที่หวานเป่าปลูกไว้แต่งจานนะคะ ส่วนผลไม้ดอกไม้พวกนี้เราสั่งให้เขามาส่งค่ะ วันนี้เราหัดทำขนมกันด้วยนะคะ ขนมเม็ดขนุนค่ะ หวานชอบมากเลยกะว่าถ้าเกิดทำเก่งก็จะทำใส่ในบุฟเฟ่เวลามีคนไทยมา แต่ว่าไม่ไหวค่ะ กว่าจะปั้นได้แต่ละลูกนานซะเหลือเกิน ที่เราต้องเด็ดแล้วก็ทำซอสไปอย่างนี้มันจะเก็บได้นานค่ะ เวลาเอาออกมาใช้ เราก็จะใช้ได้สะดวกนะคะ ก็แค่ผัดเนื้อให้สุกแล้วก็ราดซอสลงไปแค่นั้นเองค่ะ ซอสผัดกะเพราแล้วก็ซอสพริกเผาโหระพานะคะ หวานจะทำไว้เป็นกระปุกใหญ่ๆเลยค่ะ เดี๋ยวคราวหน้าหวานถึงจะลงคลิปให้ดูนะคะ ว่าหวานทำไว้ยังไงนะคะ ว่าซอสพริกเผาโหระพาแล้วก็ซอสกะเพราค่ะ มันก็จะเป็นการถนอมผักของเราอย่างหนึ่งถ้าเราไม่ทำไว้อย่างนี้เราก็จะใช้ไม่ทัน เอาเสียก็มานั่งเสียดายอีกค่ะ แล้วอีกอย่างเวลาเราผัดกับข้าวก็จะได้ออกเร็วๆ เพราะว่าเราปรุงรสไว้อยู่แล้วนะคะ หวานก็จะล้างให้ใส่ตะกร้าไว้ให้มันสะเด็ดน้ำก่อนถึงจะเอาไปทำซอสค่ะ จัดการกับผักเสร็จก็ได้เวลาสองหนุ่มของแม่กลับมาจากโรงเรียน แล้วก็ไปเล่นกีฬากลับมานะคะ เขาก็จะหิวโซกันใหญ่เลยค่ะ ก็ได้เวลาอาหารเย็นของเด็กๆแล้วนะคะ หนุ่มคนนึงบอกจะกินไข่เจียว อีกหนุ่มคนนึงบอกจะกินพิซซ่าค่ะ ต่างคนต่างละเมนูนะคะสมกับที่เขาคลุกคลีอยู่กับร้านอาหารค่ะ เขาจะชอบทำกับข้าวกินกันเองนะคะ แล้วก็จะชอบเอาไปเล่าอวดเพื่อนๆด้วยว่าฉันเจียวไข่เป็นแล้วนะ ฉันย่างสเต็กเนื้อเป็นแล้วนะ
เป่าเป่าเป่ามันร้อน
กินอะไร
ตรงๆถามกินอะไรอร่อยไหม
เสร็จจากเมนูเด็กๆก็มาเมนูคุณย่าค่ะ วันนี้คุณย่าบอกจะอยากจะลองชิมผัดผักบุ้งนะคะ เขาบอกว่ายอดมันอ่อนน่าอร่อย หวานก็เลยบอกว่าเด็ดมาเดี๋ยวหวานจะผัดให้นะคะ วันนี้คุณย่ากินก๋วยเตี๋ยวหมูแดงนะคะ เราต้มก๋วยเตี๋ยวไว้ตั้งแต่เมื่อวานนี้แล้วค่ะ ทุกวันหยุดของร้านเรานะคะ หวานจะต้มก๋วยเตี๋ยวไว้เป็นหม้อๆเลยค่ะ ไม่ว่าจะก๋วยเตี๋ยวหมูแดงหรือว่าก๋วยเตี๋ยวเนื้อเราก็จะผัดกันไปค่ะ หวานเคยลงคลิปแล้วนะคะ ว่าต้มก๋วยเตี๋ยวหมูแดงทำยังไงนะคะ ที่บ้านเราชอบกินก๋วยเตี๋ยวกันเกือบหมดทุกคนเลยค่ะ หรือว่าพนักงานก็ยังชอบนะคะ สาวเจโรมนี่นางยิ่งชอบใหญ่เลยค่ะ ก็ทำให้นางกินทุกวันค่ะ วันนี้คุณย่าก็ได้ก๋วยเตี๋ยวหมูแดงนะคะ เส้นหมี่เหลืองด้วยนะคะ หวานซื้อมาจากร้านเอเชีย เป็นเส้นหมี่เหลืองสดนะคะ แล้วก็ผักผัดผักบุ้งของนางก็เสร็จแล้วค่ะพอย่าหลานทานกันเสร็จก็ขึ้นบ้านไปพักผ่อนนะคะ ต่อมาก็มาเมนูคุณพ่อค่ะ เพราะว่าวันนี้มีฟุตบอลนะคะ ไรอันมาดริดเตะกับบาเยิร์นมิวนิกค่ะ ก็จะมีเพื่อนมาดูฟุตบอลด้วยหวานก็เลยทำเป็นตาปัสนะคะ เป็นแบบของทานเล่นค่ะ มีผัดผัก มียำหูหมูด้วยนะคะ คลิปนี้ขอลาเพื่อนๆไปก่อนแค่นี้นะคะ ไว้เจอกันคลิปหน้าค่ะ ถ้าเพื่อนๆชอบคลิปฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ครอบครัวเราด้วยนะคะ ขอบคุณมากค่ะ สวัสดีค่ะ